เอ้ยน้องเกิดมีจักรยานเหมือนกันเหรอ ก็คิดว่าไม่มี
โอ้ยไปอายเขาทำไมล่ะไปยายมาอาขี่เหมือนเขาเนี่ย
มาเร็วอ่า มาเลย
เฮ้ยไม่เขินแล้ว เนี่ยเขินเลย ใบไม้
ใบไม้ให้พี่หงซะงั้น มาหยิบรถมาขี่เร็ว
โอ้ยเกือบเหยียบป้าเมื่อกี้เราเกือบเหยียบขี้หมา อุ้ย ผิด
มาถอยมาถอยมา ไม่มีใครแล้ว อึ๊บอ่ะไป เก่ง เอาอะไรเอาอะไรเอาอะไรโอ้ ค่อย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 ๆเก่ง อึ๊บเลี้ยวเลี้ยวไปทางนู้นเลี้ยวไปทางนู้น <laughs> มาเร็วมาเร็วบูนบูน เก่งมากขึ้นเนินได้ด้วยโอ้โหสุดยอดไปเลยอ่ะ โอ้โห หยุดหยุดก่อนไหนหยุดไหนนั่งพักก่อนนั่งพักสิ นั่งพักได้เปล่านั่งพักได้เปล่า นั่งดินั่งได้นั่งได้ไม่มีใครแล้วลูกเข้าบ้านกันไปเดี๋ยวแม่พาไปข้างนอกแล้ว อืนบืนบืนโอ้โหขี่เก่งยังเลย บืนบืนโอ้โห <laughs> โชว์ยายที่ขี่โชว์ยายที่ขี่ขึ้นเนินดิโชว์ยายโชว์ยาย
เอ๊ะ เอ๊ะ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 
เว้ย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 ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาหนึ่งสองถอยหลังถอยหลัง
โอ้โหยกล้อ
มียกล้อโชว์ด้วย โอ้ ยกล้อ
ยกล้อยกล้อยกล้อโชว์
ไหนไหนยกล้อที่ยกล้อ ยกล้อโชว์หน่อย โว้ เลี้ยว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 มาเลี้ยวมา รถมารถมารถมาอู้นู่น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 
ครับ
ขอล้างจมูกหน่อย
อื ม
ขอล้างจมูกนิดนึง เก่ง
โอ้โหเก่งมากอ่ะ
ทำจมูกดีๆ
วายวาย อือหือหนอนไหลเต็มเลย หนอนมูก โอ้โหโอ้โหยกล้อไหนหนึ่งสองเอ๊บหนึ่งสอง อืมหมอบขี่มีหมอบขี่ด้วย เบิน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  อึบหลบน้ำหน่อยอ้าวเก่ง มียกล้อหลังด้วย
โอ้ย เอ๊ะ เอ๊ะ
หาเก็บมา ให้ยายรับให้ยายรับ
นี่ดิ
อ่ะยายอุ้มหน่อย ไปเร็วยายพาไปเที่ยว